โอ้เวลาโดนใต้ตามันแบบ มันดีมากเลยอ่ะมันสั่นแบบ โอ้ทุกคน ทุกคน อันนี้มีแสง ทุกคนเห็นไหมคะ ว้ายตายแล้ว เครื่องนวดหน้าราคาแบบนี้หรอมีแสงด้วยหรอ การสั่นมีแสงด้วยแล้วก็สามารถปรับระดับการสั่นได้ด้วยค่ะทุกคน ด้านเนี้ยจากเครื่องนวดหน้าแบบระบบสั่นทั้งหมดทุกคนเห็นไหมมันก็จะมีความยก feeling สบายๆอ่ะไอตัวเนี้ยให้เราได้จริงๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าการบวมเล็กๆนะการบวมเล็กๆที่เกิดจากใบหน้าเนี่ยพอมันบวมเนี่ยผิวมันไม่ค่อยกระชับพอเราใช้เครื่องพวกนี้ค่ะนวดแล้วมันรู้สึกว่าเออมันกระชับขึ้นเลยอ่ะเออแล้วนี้เวลาเขาสั่นแล้วโดนกับหน้าเรานะ โดนกับวัดนี้ก็สามารถนวด ตามร่อง ใต้ตา ผิวก็ดูแบบกระชับดีแล้วก็บริเวณนี้นะคะก็สามารถโค้งรับกับใบหน้าได้ดีก็ถือว่า สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับส้มรัสิตาในช่อง Rasita Beauty Official นะคะมีคลิปการรีวิวเครื่องนวดหน้าที่ใช้และชอบกลับมาอีกแล้วนะคะแต่วันนี้นะคะมีความพิเศษคือส้มจะมารีวิวเครื่องนวดหน้าที่ใช้และชอบในราคาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทค่ะและทั้งหมดหนึ่งหอบนี้นะคะเป็นเครื่องนวดหน้าที่ราคารวมกันแล้วไม่เกินหกร้อยบาทค่ะ นี้เราจะมาพูดถึงแล้วก็มารีวิวเครื่องนวดหน้าในราคาชิ้นหนึ่งนะคะไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะคะว่ามีคุณภาพไหมแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงไหมแล้วนะคะเครื่องนวดหน้าเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเครื่องนวดหน้าที่ได้รับความนิยมในโซเชียลณตอนนี้ด้วยนะคะเพราะว่าหนึ่งราคาถูกนะคะสองหลายๆคนก็ออกมารีวิวผลลัพธ์ว่าใช้นวดแล้วหน้าเรียวขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกกันว่ามันจริงไหมเครื่องนวดหน้าราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทมันจะได้ผลลัพธ์มากขนาดนั้นนอกจากราคาที่ถูกแล้วนะคะมีอะไรซ่อนอยู่บ้างในเครื่องนวดหน้าพวกนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกไปพร้อมๆกันค่ะโอเคเรามาเริ่มจากชิ้นแรกนะคะชิ้นแรกเนี่ยเป็นชิ้นที่ซื้อเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราชอบสีของเขานะคะอ่ะชิ้นแรกก็คือชิ้นนี้นะคะชิ้นแรกคือชิ้นนี้นะคะกูก็รู้ว่าจีนก็คือภาษาจีนเลยนะคะจีนเนี่ยเขาเป็นเจ้าแห่งการผลิตเครื่องแบบพวก gadget แบบ beauty item พวกนี้อยู่แล้วนะคะโรงงานเขาจะเยอะนะคะเปิดออกมานะคะทุกคนไม่มีอะไรมีแบบนี้ไม่มีคู่มือการใช้นะคะแต่ว่าเขาจะมีการใช้แบบอยู่ด้านหลังนี้แต่ว่าเป็นภาษาจีนทั้งหมดอันนี้รู้สึกว่าจะมียี่ห้อด้วยยี่ห้อชื่ออันเนี้ย อ่านไม่ออก ยี่ห้อนี้นะคะอ่ะโอเคเอ่อก็จะเปิดมานะคะก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะเป็นแบบนี้ ในความรู้สึกส้มนะส้มรู้สึกว่าพลาสติกก็ดูแบบธรรมดาแต่ไม่ถือว่ากองแกงนะไม่ถือว่ากองแกงแต่เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างกลางๆแล้วก็โอเค shape และ body ของเขาตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องที่สามารถหมุนได้สาม step เป็นแบบหมุนนะซึ่งมันจะมีแบบตัว on ตัว off และ open คือระบบมันมีอยู่แค่นี้เลยนะคะแล้วฟังก์ชันของเขาคือการสั่นค่ะเวลาเราอยากจะใช้งานเราก็หมุนนะคะให้ตัวลูกศรตรงนี้ไปอยู่ที่คำว่า on เวลาอยากปิดก็หมุนกลับมาที่คำว่า off แค่นั้นเองนะคะคือเขาใส่ถ่านมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วเวลาเราจะใส่ถ่านนะคะเราก็สามารถหมุนออกมาใส่ถ่านแบบนี้ใช้ถ่าน เอ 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 หนึ่งก้อนค่ะ โดยส่วนตัวส้มส้มไม่ชอบเครื่องนวดหน้าที่เป็นลักษณะการหมุนแบบนี้นะคะเพราะว่ามันพังง่ายนี่พูดตรงๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าบางทีเราหมุนนะมันไม่เข้าล็อกไม่เข้าตรงเท่าไหร่นะคะประมาณนั้นแล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลพอหมุนเสร็จปุ๊บมันก็จะสั่นประมาณนี้ อันเนี้ยคือมันสั่นเวลามันโดนสิ่งของหรือเวลามันโดนหน้าเรามันจะสั่นประมาณนี้ แต่เนี่ยแหละมันดับไปแล้วอะทำไมอะหรือว่า อ๋อเดี๋ยวนะ พอไปจับ หรือถ่านอ่อนอะโอเคคิดว่าถ่านน่าจะอ่อนค่ะทุกคนแต่ว่าระดับการสั่นดีเลยเดี๋ยวเรามาลองนวดกันปิดก่อนใส่ครีมก่อนนะบางคนบอกว่าเอ่อใช้ครีมก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่นะคะแต่ว่าจริงๆควรใช้นะอ่ะแล้วเราลองนวด เป็นไรอะ หรือฟังก์ชันมันเป็นอย่างนี้แต่ไม่น่าใช่นะ เฮ้ย ทำงานดิลูกอยากให้เขาว่าได้ คิดว่าถ่านน่าจะอ่อนทุกคนแต่ว่าซื้อถ่านมา โอ๊ยโอ๊ยแม่ถ่านมันอ่อน มันเลยแบบ ถ่านน้องมาจากอย่างนี้นะทุกคนอ่ะโดทุกคนงานงอกแล้ว สาม เอ ของจีนกับของเราไม่เท่ากันหรอ เราต้องรู้สึกว่ามันเท่ากันนะคะ ไม่ได้ เพราะว่ามันน่าจะมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่ได้จริงค่ะทุกคนเราใส่อันเก่านะ อันแรกก็คือแบบ ไม่น่ารักเลยแต่ว่า body มันสวยนะว่าส้มต้องใช้ครีมนวดหน้าแล้วแหละเพราะว่าถ้าส้มใช้ตัวที่เป็นเอ่อ skincare ธรรมดานะคะน่าจะเอาไม่อยู่นะเพราะว่ามันน่าจะต้องใช้เยอะ นิดนึงนะ ครีมนวดหน้านะคะเป็นครีมนวดหน้าที่เราใช้อยู่แบบประจำเลยเป็นที่เราใช้ในร้านเนี่ยแหละ เป็นแบบนวดหน้า milk cream ที่แบบลื่นแล้วไม่มีการอุดตันนะโอเคมาเริ่มลองใหม่อีกหนึ่งรอบ โอเคเมื่อกี้มัน skincare มันลงเร็ว อืม อ่ะน้องอาจจะแบบว่าตกใจ ตัวนี้นะคะนวดหน้าแบบว่าได้โอเคเลยถ้าสมมติว่าเราจะลง skincare หรืออะไรอย่างนี้เนาะนี่นะคะก็สั่นๆดีแล้วก็รู้สึกว่าเวลานวดเนี่ยผิวก็ดูแบบกระชับดีแล้วก็บริเวณนี้นะคะก็สามารถโค้งรับกับใบหน้าได้ดีก็ถือว่า ถ้าเทียบกับราคาถือว่าตัวนี้ค่อนข้างโอเค ถ้าใครแบบงบน้อยก็สามารถซื้อน้องมาใช้ได้ แต่ข้อจำกัดของเขาคือเมื่อกี้แหละ เวลามันใส่ถ่าน เวลาการแบบหมุนเปิดเปิดปิดอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสะดวกสำหรับส้มนะ แต่ถ้าใครไม่ติดในเรื่องของอันนี้ก็ไปซื้อมาลองกันได้นะคะ อันต่อกันที่เครื่องถัดไปนะคะ เครื่องถัดไปจะเป็นเครื่องนี้นะคะ อ่ะ เครื่องก็มีชื่อแบรนด์เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันทุกคนเห็นไหมอ่ะมีชื่อแบรนด์เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ แล้วก็กล่องค่อนข้างมาในสภาพดี ส่วนมากถ้าสั่งมาจากจีนโดยตรงเลยนะคะ กล่องค่อนข้างจะเยินมากๆทุกคน กล่องจะเยินแต่อันนี้ก็มาในสภาพดีนะคะ ถือว่าโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวขอแกะออกมาดูนะคะ น้องเป็นแบบนี้ เมื่อกี้ต้องแกะแล้วแหละนะคะ แบบนี้ค่อนข้างแบบดีเลย ทุกคนเห็นไหมโอเคเลยนะคะ แล้วก็อ่าตัวนี้นะคะ body แล้วก็วัสดุดีกว่าตัวเมื่อสักครู่พูดเลย ราคามากกว่ากันประมาณสิบบาทนะคิดว่าทุกคนเห็นไหม body และพลาสติกเขาโอเค แล้วก็ที่สำคัญในการไอตัวกดอะค่ะ มันกดง่ายไม่ต้องหมุนซ้ายหมุนขวาปิดเปิดปุ่มเดียวกัน อยากใช้กดลงไปปุ๊บเขาสั่นทันที กดตรงนี้อ่ะ ก็แถมถ่านพร้อมใช้งานได้ทันทีนะคะอ่ะมาดูความ ความแบบของเขา อันนี้เวลาเขาสั่นแล้วโดนกับหน้าเรานะ โดนกับวัดแรงมากนะคะ อันนี้คือฟังก์ชันการสั่นนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองค่ะ สั่นนะ ลอง โอ้ โห เวลาโดนใต้ตามันแบบ มันดีมากเลยอ่ะ มันสั่นแบบ โอ้ทุกคน สบายมากเลยค่ะ ยกหน้าอยู่นะ หน้าก็ดูยกอยู่นะคะทุกคน แต่เดี๋ยวจะมาเฉลยว่าทำไมหน้าถึงยกจากเครื่องนวดหน้าพวกนี้ตอนท้ายคลิปนะ อ่ะโอเค ตัวนี้โอเคละ จะบอกว่าตัวนี้นะคะ สบายผิวกว่าตัวเมื่อสักครู่ รู้สึกว่าความลึกอะตัวเมื่อสักครู่อะจะลงได้ดีกว่า เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าตัวเนี้ยตรงหัวเขาอะค่ะ ไม่ทราบว่าทุกคนจะเห็นไหมในคลิปเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะมีความทำเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะแหลมๆมาลักษณะโค้งและแหลมแต่อันเนี้ยโค้งมนทุกคนเห็นปะความแตกต่าง เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ตัวเนี้ยรูดอะมันจะลงลึกบริเวณใบหน้าเราอะค่ะ ได้ดีกว่านะ แต่ว่า feeling ตัวเนี้ยจะสบายแล้วก็มีความสั่นสะเทือนค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวนี้เลยนี่นะคะ ตัวนี้ต่อมาอีกตัวหนึ่งค่ะ ขอรีวิวเป็นตัวนี้ละกัน ตัวสีม่วงค่ะ นอกจากความราคาย่อมเยาแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ส้มชอบอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือดีไซน์แล้วก็สีนะ สังเกตว่ามันดูแบบไฮโซดู grand ดูแบบ เลิศอยู่นะ เออ ดีไซน์ดูสีเขาอย่างเงี้ย เออ อย่างเมื่อกี้สีขาวก็แบบ เออ ดูแบบสวยทำมาอย่างดีเหมือนกัน เกินราคาอยู่นะคะ ในเรื่องของ body ด้านนอกนะ อ่ะ โอเค อันนี้เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน แบบนี้นะคะ นอกกล่องนะคะส่วนมากจะมีอ่ะมีภาษาเอ่อมีมียี่ห้อของเขาเหมือนกันนะคะแบบนี้แล้วก็นอกนั้นเป็นภาษาจีนหมดเลยนะคะอันนี้นะคะก็จะมีถ่านมาให้เดี๋ยวเราใส่ถ่านแล้วก็ลองนวดไปพร้อมๆกันประมาณนี้นะแล้วก็ตรงหัวนวดทุกคนเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้มันเหมือนเหมือนแผ่นกัวซาอันหนึ่งที่เขาเคยซื้อมานี่ตรงหัวนวดเป็นแบบนี้นะคะ ตรงหัวนวดนะเป็นแบบนี้นะคะมีแบบตรงเนี้ยร่องๆพลาสติกอะไรไม่รู้อะตรงนี้อยู่ด้วยนะคะแล้วก็เป็นสีออกทองทองโอ้สวยสวยมากๆเลยอะอันเนี้ยชอบอะ เหมือนเดิมกดหนึ่งครั้ง ทุกคน อันนี้มีแสง เห็นปะ ทุกคนเห็นไหมคะ ว้ายตายแล้วเครื่องนวดหน้าราคาแบบนี้หรอมีแสงด้วยหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ย ทุกคนมีแสงสีฟ้า แล้วก็ตัวปุ่มกดสีเขียว <laughs> สีแดง ทุกคน ทุกคนคะ อ่ะโอเคมี Light Therapy สามสีเลยอะเออมีแสงสามสีเลยทุกคนดูดิและระบบสั่น มีแบบนี้ มีสั่นเป็นระยะแล้วก็มีสั่นแบบ ต่อเนื่อง กดอีกสองครั้งปุ๊บเขาจะสั่นแบบนี้ สั่นเป็นระยะโอ้โหอันนี้ Amazing นะ ตัวนี้รู้สึกว่า Amazing มากๆเลยอะรู้สึกว่ามัน ฟังก์ชันเยอะนอกจากการสั่นมีแสงด้วยแล้วก็สามารถปรับระดับการสั่นได้ด้วยค่ะทุกคนเออ ลองนวดที่ผิวก่อนเลยค่ะ ตัวนี้รู้สึกว่าสั่นดีมากๆแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ smooth ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่า คือทุกส่วนของการที่เครื่องนวดตัวนี้ไปโดนอะมันมีการสั่นไปถึงข้างในจริงๆอะทุกคน เออเครื่องก่อนๆหน้านั้นก็ยังรู้สึกว่าเขาสั่นดีเลยนะแต่อันนี้มันสั่นแบบ smooth แล้วก็รู้สึกว่าสั่นถึงข้างในผิวจริงๆอะเออเออดีมากค่ะ หุยดีมากเลยอ่ะอันเนี้ยเลิศ <laughs> เห็นสีแล้วตกใจเลยราคากับแบบฟังก์ชัน ราคากับฟังก์ชันคือแบบเฮ้ยขายใครวะเนี่ย ขายได้ไงเนี่ย โอ้แต่แล้ว เอาจริงๆนะคะทุกคนถ้าเราไม่คิดอะไรมากนะเราใช้แบบอย่างเงี้ยนวดนวดอย่างเงี้ยมันก็สบายเนี่ยสบายคิ้วอยู่นะเออ สบายคิ้วสบายหน้าอยู่นะ ดีกว่าไม่ทำส้มพูดเลยเดี๋ยวดี ลด อันนี้รู้สึกว่าจะลูกรักนะฟังก์ชันเยอะแล้วก็ body ต่างๆสวยงามนะคะแล้วก็ใช้งานแล้วก็รู้สึกโอเคด้วยนะคะไปเป็นตัวนี้นะคะเป็นแบบฟังก์ชันสามหัวอันนี้ก็จะติดราคาไว้ให้นะน่าจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหรือหนึ่งร้อยสามสิบประมาณนี้นะคะอ่ะสามหัวของเขานะคะก็จะออกมาในลักษณะเป็นแบบนี้ นะคะสิ่งแรกเลยนะคะ body ของเขานะคะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนความแตกต่างของเขากับเครื่องอื่นที่ส้มจับมาเมื่อสักครู่นี้นะคะเขามีความหนักค่ะจริงๆเขามีความหนักนะเขามีความหนักน่าจะเป็นตัวด้านล่างเห็นไหมคะถ่านนะคะเขาใช้ขนาดเป็นถ่าน สาม เอ นะคะมีถ่านมาให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็เป็นแบบหมุนอีกแล้วอะแบบหมุนเปิดปิดแล้วก็เปิดออกมาเป็นเป็นฟังก์ชันแบบหมุนไม่ใช่กดเปิดนะคะอันนี้ส้มยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะกับการหมุนเนี่ยเวลาเราหมุนปุ๊บมันจะมา on อยู่ตรงนี้มันก็จะเปิดแล้วก็สั่น ตัวนวดอันเนี้ยค่อนข้างจะใหญ่เลยค่ะค่อนข้างจะใหญ่นะตัวด้านตัวที่นวดเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่เลยนะเหมาะสำหรับการนวดหน้าแบบรูดๆยกๆแบบนี้นะคะก็ถือว่าดีอ่ะเขาสั่นจะประมาณนี้ อันนี้คือการสั่นของเขาค่ะ มีฟังก์ชันเดียวคือฟังก์ชันสั่นนะทุกคนมีฟังก์ชันเดียวนะคะเอ่อด้วยความตัวนี้นะคะด้วยความที่ตัวหัวนวดของเขาเนี่ยมันใหญ่ ก็เลยทำให้ถ้าเรานวดเรากดลงสักนิดหนึ่งอ่ะมันก็จะลูดเก็บพวกหน้าของเราอ่ะได้ดีทุกคนเห็นปะ เอออย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้าง work อยู่ เนี่ยเวลาลูดเก็บเห็นไหม โอเคแล้วก็มีหลายหัวอันนี้ถือว่าคุ้มขอเปลี่ยนหัวก่อนการเปลี่ยนหัวก็ง่ายนะคะหมุนบิดออกมามันจะมีหัวหน้าหัวตานะคะมีหัวนี้นะคะเราก็ใส่ลงไปไหนลองสิ เปิด โอ้สั่นดีค่ะ เฮ้ยหัวนี้โอเคนะ หัวนี้นะก็สามารถนวด ตามร่อง ใต้ตาอย่างนี้ไปอย่างนี้ก็ได้ จะใต้ตาอย่างนี้ก็ได้หรือจะนวดเป็นนวดหน้าแล้วก็ลูดยกแบบนี้ อย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะทุกคน หมุนหมุนนวดหมุนหมุนอย่างเงี้ยก็ได้สบายหน้าดีค่ะแล้วก็ไปดูอีกหัวหนึ่งของเขาอ่าอันนี้คุ้มแล้วเพราะว่ามันสามหัวนะคะแล้วก็มีหัวรู้สึกว่าจะเป็นหัวสำหรับใต้ตาหัวเล็กๆแบบนี้นี่ค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราลองมาใช้กัน เวลาทาใช้ใต้ตาหรือว่าหน้าเนี่ยก็ควรจะทาพวกสกินแคร์อะไรอย่างนี้ไปก่อนนะ อ่ะ หัวใต้ตานะคะเป็นแบบนี้ทุกคน หัวใต้ตาเป็นแบบนี้ทุกคน โอ้ ดีค่ะ ดีเลยอันนี้ดีอันนี้ดีทุกคนส้มชอบ ส้มชอบหัวใต้ตาเขา เห็นไหมอย่างเงี้ยมันจะเป็นหัวเล็กๆอ่ะมันจะเข้าตามซอกได้ดีเห็นไหมคะ นวดหน้าผากอย่างนี้ก็ได้ถือว่าโอเคเลยอันนี้คุ้มอันนี้โอเคแนะนำลองไปหาซื้อกันดูใครอยากได้รับความคุ้มค่านะคะเพราะว่าเขามีสามหัวนะนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยกำลังดังในโซเชียลมากๆไอตัวเครื่องนวดหน้าตัวนี้นะคะก็ส้มได้มาจาก แอปสีดำ <laughs> ส้มได้มาจากแอปสีดำนี่เป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนี่อย่างสวยนะคะกล่องคือหรูหราไฮโซมากๆเลยนะคะก็จะเป็นเครื่องนวดหน้ายี่ห้อนี้ค่ะ เอช ไอ เอช นะคะไม่รู้ว่าส้มเรียกถูกหรือเปล่าแต่ยี่ห้อนี้มันเคยมีพวกมาร์คพวกอะไรที่เคยเห็นเขารีวิวกันนะคะเป็นมาร์คจากจีนนะส้มไม่เคยใช้นะแล้วเขาก็มาทำเป็นเหมือนมีเครื่องนวดหน้าแบบนี้นะคะสองชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วจะส่งฟรีด้วย โคตรถูกนะมันถูกมากๆก็เลยซื้อมาลองซึ่งเป็นคนไทยขายอย่างแรกเลยที่ประทับใจคือกล่องค่ะกล่องยังอยู่ดีไม่บูบี้สวยงามนะคะแล้วก็แพ็กเกจสวยงามนะคะแพ็กเกจของเขาสวยงามอ่า body สวยนะคะ body สวยแล้วตรงที่หัวนวดเนี่ยมันใหญ่นะคะก็ถือว่าโอเคเลยคนเนี่ยก็จะซื้อชิ้นเดียวนะคะแต่ส้มอยากลองว่าถ้าสองชิ้นอ่ะมันเอามานวดคู่กันแล้ว feeling มันประมาณไหนเดี๋ยวเราไปลองกันเลยเปิดปุ่มเปิดปิดนะแค่ปุ่มเดียวเหมือนเดิม อันนี้คือแรงสั่นของเขานะคะทุกคน อ่ะถือว่าแรงถือว่าแรงแล้วก็หัวนวดค่อนข้างใหญ่เอาลองแบบข้างเดียวก่อน สั่นดีแล้วก็สั่นต่อเนื่องเลยค่ะ โอเคเครื่องนี้นะคะส้มรู้สึกว่าเขามีความสั่นความถี่ที่ต่อเนื่องแล้วก็ตรงหัวนวดมันใหญ่เวลาเรานวดอ่ะมันจะ smooth แล้วเวลาขณะที่เขาสั่นก็รู้สึกว่าสั่นถึงผิวมันสั่นสะเทือนอยู่ข้างในด้วยนะคะถือว่าความสั่นโอเคเลยนะคะด้านเนี้ยจากเครื่องนวดหน้าแบบระบบสั่นทั้งหมดทุกคนเห็นไหมมันก็จะมีความยกนะคะมันก็จะมีความยกเห็นไหมคะส้มก็จะรู้สึกว่าผิวมันนุ่มขึ้นด้วยนะทุกคนผิวมันนุ่มขึ้นอาจจะเกิดจากครีมหรือว่าอาจจะครีมนวดของเราแต่รู้สึกว่าผิวมันดูยืดหยุ่นขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันยกขึ้นแล้วก็สบายหน้าฝั่งนี้ขึ้นนะคะก็จะมาเฉลยท้ายคลิปว่าทำไมเราใช้เครื่องนวดหน้าพวกนี้แป๊บเดียวแล้วหน้าถึงยกเลยโอเคนี้นะคะพร้อมกันเลย โอ้นะคะไป เวลานวดก็เริ่มจากคางนะคะส้มเปิดนวด มันเหมือนได้นวดจริงๆโอ้แต่นวดแทบค่ะ หลังจากที่ใช้สองข้างพร้อมกันส้มต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่เขาสั่นอย่างสม่ำเสมออย่าง smooth นะมันเลยทำให้การนวดรู้สึกสบายแล้วก็ผ่อนคลายมากๆนะคะการสั่นของเขาค่อนข้างถี่แล้วก็สม่ำเสมอเนาะด้านในก็รู้สึกว่ามันมีการถูกกระตุ้นนะผิวก็รู้สึกว่าดูยืดหยุ่นดีแต่อย่างที่บอกว่าผิวยืดหยุ่นก็อาจมาจากตัวครีมที่เราใช้ด้วยนะคะแต่ว่า feeling สบายๆอ่ะไอตัวเนี้ยให้เราได้จริงๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าการบวมเล็กๆนะการบวมเล็กๆที่เกิดจากใบหน้าเนี่ยพอมันบวมเนี่ยผิวมันไม่ค่อยกระชับพอเราใช้เครื่องพวกนี้ค่ะนวดแล้วมันรู้สึกว่าเออมันกระชับขึ้นเลยอ่ะเออแล้วก็สบายผิวอันนี้คือสิ่งที่ได้ส่วนริ้วรอยต่างๆนะส้มยังไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าริ้วรอยพวกนี้มันก็ต้องใช้เวลาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ใต้ตาบวมๆเนี่ยรู้สึกดีขึ้นเลยร่องแก้มที่เกิดจากการบวมของผิวก็ดีขึ้นค่ะหลังจากใช้เครื่องพวกนี้ต่างๆนะคะแล้วส้มสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนเครื่องนี้นะมันไปคล้ายคลึงกับเครื่องตัวนี้ที่ส้มสั่งมาแต่เป็นคนละยี่ห้อ นี่ อ่ะมันแทบจะเหมือนกันเลยอะแต่คนละสีทุกคนเห็นปะ อ่ะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมโอเคต่อมาตัวสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วนะคะทุกคนอาจจะเคยเห็นเครื่องนวดหน้าลักษณะแบบนี้ตัวนี้แทบจะประมาณหกสิบบาทหรือเจ็ดสิบบาทนะคะทุกคนประมาณนั้นเลยนะคะจริงๆต้องเคยมีแล้วซื้อมานานมากๆแล้วตอนนั้นน่ะในไทยขายอยู่ประมาณ สี่ห้าร้อย นะคะทุกวันนี้ก็ขายอยู่ร้อยกว่าบาทซึ่งก็ยังถูกอยู่แต่อันเนี้ยมันเหมือนกับอยู่ในร้านที่ส้มซื้อส้มก็เลยลองกดมาว่ามันเหมือนกันไหมดูแล้วนะคะเหมือนกันเหมือนอันที่เครื่องที่มีก็เป็นระบบสั่นเหมือนกันแต่เพียงแต่นะคะมีหัวเดียวแล้วก็ใช้งานง่ายๆประมาณนี้แบบนี้เลยนะคะซึ่งหัวของมันน่ะก็คล้ายๆน้องสามหัวเมื่อกี้นะคะตัวเนี้ยหัวเนี้ยลักษณะคล้ายๆกันแต่ตัวเนี้ยเขาจะมีความแข็งกว่านะคะเหมือนมันแข็งกว่าทุกคนดีกว่าอีกตัวหนึ่งมันดีกว่าอันเนี้ย มันดีกว่า feel อันเนี้ยค่ะที่มันเป็นเหมือนกันอย่างนี้แต่ว่าเขาว่าด้วยวัสดุต่างกันเพราะอันเนี้ยเขามีน้ำหนักมีความสั่นความถี่ที่เบาแต่มี feeling ที่ดีกว่ามันดูสบายแล้วก็ smooth กว่า อืม ก็พอได้อยู่นะคะไม่ได้แย่ พอได้อยู่นะคะไม่ได้แย่นะคะแต่ราคาของเขาถือว่าไม่น่าเกลียดแล้วก็โอเคเลยนะคุ้มค่ากับราคานะคะอย่างแรกนะคะเครื่องนวดหน้าถ้าอยู่ในราคาประมาณนี้ส่วนมากนะคะก็จะเป็นฟังก์ชันเดียวนะคะนั่นก็จะคือฟังก์ชันของการสั่นการสั่นที่ถี่มากๆค่ะทำไมเวลาเราใช้เครื่องนวดหน้าพวกนี้หลังที่ใช้เรารู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยมันดูกระชับขึ้นลดบวมลงแล้วมันก็ดูยกขึ้นเครื่องนวดหน้าหกตัวเนี้ยเขาจะเคลมมีลักษณะคล้ายๆกันไม่เกินนี้คือทำให้ผิวกระชับช่วยผลักครีมทำให้เกิดการไหลเวียนบริเวณใบหน้าได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยยกกระชับหน้าที่เครื่องเขาเกิดความสั่นเนี่ยเขาสั่นเป็นความถี่ที่นับไม่ถ้วนซึ่งความสั่นพวกนี้ค่ะซึ่งการสั่นสะเทือนพวกนี้เวลามันถูกผิวเราอะค่ะมันจะทำให้เกิดการไหลเวียนค่ะทุกคนพอมันไม่โฟนะคะมันก็จะติดขัดไปหมดค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไหลเวียนเลือดนะคะการระบายของเสียต่างๆนะคะมันก็จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ามันจะน้อยลงเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลในเรื่องของผิวค่ะทำให้ผิวของเราเนี่ยแก่ง่ายเสื่อมง่ายนะคะหรือว่าทำให้หน้าของเราเนี่ยมันดูฉุดูบวมดูห้อยลงมานะคะประมาณนั้นทีนี้พอเราใช้เครื่องนวดหน้าที่แบบมันสั่นๆพวกนี้การสั่นสะเทือนมันก็เลยไปช่วยทำให้การโฟลว์เนี่ยมันดีขึ้นนะคะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันกระชับเลยจากที่มันบวมอยู่มันดูแบบกระชับเข้าไปนะคะแล้วก็จะรู้สึกว่าหน้ามันดูยกขึ้นแต่ต้องบอกกันเลยนะคะว่าหน้าเนี่ยที่ยกขึ้นไม่ได้ยกแล้วยกเลยสักพักหนึ่งเขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะใช้เครื่องนวดหรือใช้มือลูดๆแบบลูดแบบนิดนึงอะแค่กดเบาๆค้างๆไว้อย่างเงี้ย หน้ามันจะยกแล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติแต่ถ้าในกรณีระยะยาวถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆส้มคิดว่ามันจะช่วยคงสภาพใบหน้าและทำให้หน้าของเรามันดูแบบว่า ไม่คล้อยง่ายและใบหน้าคือไม่ให้มันห้อยไม่ให้มันคล้อยกว่าเดิมนะคะและที่สำคัญคือไอ้การสั่นๆที่เราใช้กันเนี่ยค่ะถ้าเราทำไปเรื่อยๆมันไปกระตุ้นการไหลเวียนได้ดีอ่ะเดี๋ยวด้านในมันก็จะฟื้นฟูและรักษาตัวเองแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวนะคะส้มรู้สึกว่า ว้าวกับราคาแล้วก็ประสิทธิภาพของมันนะประสิทธิภาพของมันแต่มันไม่ได้เป็นทุกสิ่งนะคะมันไม่ได้เป็นทุกสิ่งและเป็นทุกอย่างนะคะซื้อมาไว้มาลอง happy โอเคได้สมมติว่าน่าน่าลองน่าลองค่ะมันรู้สึกว่ามันก็สบายดีเวลาที่เรานวดแล้วก็เออรู้สึกว่าหลังนวดเนี่ยหน้ามันแบบหลังนวดผิวมันดูกระชับด้วยอะไรอย่างเงี้ยสบายผิวสบายมันสบายผิวแล้วก็ไปช่วยกระตุ้นการไหลเวียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยในราคาเท่านี้นะคะก็ควรจะซื้อควรจะมีนะซื้อมาวางไว้เล่นๆก็คุ้มแล้วนะคะในราคานี้ถือว่าโอเคหนึ่งฝากไว้สำหรับการใช้เครื่องนวดหน้า Beauty Gadget ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องนวดหน้ายี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะคะส้มต้องบอกทุกคนก่อนว่าเวลาใช้ ไม่ควรใช้ทุกวันนะส้มส้มไม่แนะนำให้ใช้ทุกวันนะคะ เป็นระยะเวลาในการใช้เพื่อที่จะให้ผิวเราเนี่ยมันอยู่ได้แบบธรรมชาติบ้างนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าผิวเนี่ยถูกรบกวนมากเกินไปจากคลื่นพลังงาน หรือการสั่นอะไรพวกนี้นะคะ ก็ลองใช้สักสามวันครั้งสองวันครั้งก็ได้ แต่ถ้าเครื่องนวดหน้าของใครที่เป็นเครื่องนวดหน้าที่มีพลังงานค่อนข้างเยอะ เป็นพวก อี เอ็ม เอส อาร์ เอฟ อะไรต่างๆนะสามวันครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งกำลังดีนะคะ ไม่ควรจะใช้ทุกวันนะ โอเค ประมาณนั้นฝากไว้นะคะส้มหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้และได้ความรู้จากคลิปนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ น่าจะมารีวิวเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ส้มลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ